ครับสวัสดีครับวันนี้นะครับค่าจ้างที่ต่างกันนะครับว่าสาเหตุมาจากอะไรบ้างนะครับในเรื่องการสร้างบ้านนะผมก็มีหลายท่านอยู่ครับสงสัยนะครับผมว่าทำไมค่าจ้างจึงไม่เท่ากันผมจะพูดอยู่สองประเด็นนะครับก็คือระหว่าง ผู้รับเหมากับช่างแล้วก็ ตัวเจ้าของบ้านกับตัวผู้รับเหมานะฮะคือว่าทำไมเนี่ย ค่าจ้างยังไม่เท่ากันนะครับเพราะแต่ละคนนะครับมีความสามารถที่ไม่เท่ากันนะครับไม่ว่าอาชีพไหนนะครับ แต่ว่าผมจะพูดถึงเรื่องการจ้างสร้างบ้านเพราะว่าผมทำงานพวกนี้อยู่นะครับผมก็จะพอเข้าใจเรื่องนี้อยู่บ้างนะครับผมแล้ววันนี้ก็จะเล่าให้ฟังนะครับก็อาจจะถูกบ้างผิดบ้างนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่ที่ผมประสบเจอกับตัวเองนะครับผม คือค่าจ้างที่ไม่เท่ากันนะครับผมอย่างเช่นของผมเองแล้วกันที่ผมจ้างกรรมกรแล้วกัน อีกคนนึงผมให้สี่ร้อยห้าสิบอีกคนนึงให้สี่ร้อยนะครับทำไมถึงต่างกันก็เพราะว่าแต่ละคนในความสามารถไม่เท่ากันคืออย่างสมมติคนสี่ร้อยห้าสิบเนี่ยเขาอาจจะตอนฉาบปูนก็อาจจะช่วยขึ้นปูนฉาบกับช่างได้ แต่อีกคนที่เป็นสี่ร้อยเนี่ยเขาก็หิ้วปูนได้อย่างเดียวนะครับผม อย่างนั้นนะครับผมทีนี้ค่าจ้างก็แตกต่างกันเพราะว่าความสามารถของแต่ละคนจะไม่เท่ากันก็เหมือนกันกับผู้รับเหมานะผมที่รับงานกับเจ้าของบ้านนะครับผมไม่ต่างกันเลยนะครับ คือบางท่านนะครับผมบางท่านนะผมผู้รับเหมาบางท่านก็อาจจะเป็นหมด นะผมเก่งหมดก็ สามารถเหมา งานที่ได้ถูกกว่านะครับเพราะว่าเขาชำนาญหมดนะครับผมแต่บางท่านที่ไม่ได้หมดนะครับผมก็คือจะเป็นบางอย่างตัวไหนที่เราไม่ถนัดเราก็ต้องจ้างช่าง ช่างอื่นมาซับมาซับงานต่อนะผมอย่างนั้นมันก็ต้อง ค่าต้นทุนมันก็จะมีสูงกว่านะผมค่าจ้างก็เลยต้องเหมาสูงกว่านะครับและอีกอย่างหนึ่งนะครับผม คือตัวผู้รับเหมาเองนะผมตัวผู้รับเหมาเองเนี่ยบางทีเนี่ย นะครับต้นทุนก็ไม่เท่ากันนะครับเพราะว่าค่าจ้างของ จ้างลูกน้องนะครับคือบางคนเนี่ยนะครับที่เขาเหมาได้ถูกบางทีก็เอาคนในครอบครัวนะครับไปทำงานแบบในครอบครัวคือผมทำงานอยู่ต่างจังหวัดนะครับก็ไม่ได้มีค่าจ้างอะไรที่นอกเหนือมากกินข้าวอะไรด้วยกันต้นทุนไม่มากแล้วก็เรื่องการเดินทางอะไรพวกนี้นะครับผมค่าจ้างมันย่อมได้ถูกกว่าอยู่แล้วนะครับแต่ บางบางคนนะครับที่เหมาได้แพงกว่านะครับเพราะว่าต้นทุนก็สูงกว่าเพราะว่าต้องจ้างช่างที่เป็น เฉพาะทางนะผมที่เป็นเฉพาะทางนะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งค่าเดินทางค่าอะไรจิปาถะนะผมและที่สำคัญนะครับผมที่สำคัญนะครับคือไม่ว่าเจ้าของบ้านท่านไหนที่จะจ้างถูกจ้างแพงอันนี้ ถ้าท่านไหนได้จ้างถูกและช่างเอาใจใส่งานเนี่ยผมว่านั้นถือว่าเป็นโชคดีของท่านมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นงานรีโนเวทงานสร้างใหม่นะครับ คือเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากกว่านะครับเพราะว่าบางทีเราจ้างช่างแพงแต่ว่าไม่ได้ใจใส่งานเราก็ ลำบากใจเหมือนกันนะผมเพราะฉะนั้นวันนี้เราเอาเรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับที่สำคัญนะครับผมว่าเรื่องการเอาใจใส่และเรื่องรายละเอียดของงานสร้างบ้านของเรานะครับผมอันนั้นสำคัญกว่านะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ